สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับพาเพื่อนนะครับมาชมสินค้าใน JCSHOP นะครับสาขารัชดานะครับ ก็เป็นช็อปของเรานะครับเป็น ก็เรียกว่าเป็นรูปแบบนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่เป็นระบบ จ่ายปันผลให้กับสมาชิกก็คือเหมือนสหกรณ์ปันผลนะครับ ที่นี่นะครับก็คือมีสินค้าหลากหลายนะครับ ให้เราเลือกซื้อนะครับ เลือก ใช้ในความต้องการนะครับ ก็ เป็นช่องทางครับที่จะทำให้เรานะครับ มีรายได้จากการบริโภคสินค้านะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคสินค้านะครับ ความสวยความงามสินค้าการเกษตรนะครับ ก็มีจำหน่าย ในช็อปของเรานะครับ ข้างหลังของผมนี้ก็เป็นสินค้านะครับ สินค้าครับ นี่คือนะครับธุรกิจ JC ครับเป็นระบบห้างนะครับ เป็นระบบห้างปันผลให้กับสมาชิกนะครับ ท่านใดนะครับต้องการสร้างรายได้กับธุรกิจ JC นี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทาง inbox นะครับในเพจได้นะครับ สาขาของเรานะครับตั้งอยู่นะครับ แถวสี่แยกห้วยขวางนะครับ ก็ในกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามานะครับ ดูสินค้าในช็อปของเราได้นะครับ ข้างหลังผมก็เป็นสินค้านะครับ ก็ทักทายนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับยินดีนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ สวัสดีครับ